ที่เข้ามาน้องจะแจม500
ไม่เอาไม่เอา
standby รอ
เดี๋ยวคนหนีหมด
เราเหมารอบต่อไปเลยของ ผู้ช่วยเพ็ญศรีนะฮะของแม่รอดขึ้นมาแล้วก็ ผู้ช่วยอะไรเนี่ย ฝากไหมคะ
แม่จ๋า แม่จ๋าแม่วีสุดคือแม่หามหาเสน่ห์นะฮะ
ขอไม่ห้าม
ลืมใจที่จังไม่เจอแม่หางยังเต็มตา ลองนั้น อยู่เอาไว้แล้วมาเกินสาวคอ ถ้าก็เทแทนเทปิดกองแต่ของเดิมไม่เคยครอบครองมาปล่อยพี่น้องมาได้ด้วยกัน เจ้าของคนแน่ก็ปล่อยให้น้องมาได้นะ อย่างนั้นนะจ๊ะยิ่งใจบอกใจแล้วก็ลูกหัวพันไฟคงไร้แรงงานเอาไฟน้ำมันแล้วหัวพันไล่เทแม่ห้างมหาเสน่ห์พี่กว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างจากเจ้าจากกว่าสาวๆนักเรียนมอ นิยมนิยมที่แสนนิยม แลแล ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
เดี๋ยวรอบสองเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู อยากจะเป็นผู้สร้าง สาวตาผมเป็นเวลาสันแก่ตา ที่ผ่านมาบ่มีปัญหาใดๆ ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายัง เลย เจาะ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  เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวแป๊บนึงฮะอาจารย์ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม
ว่าไง
พอดีว่าเห็นหนุ่มๆข้างล่างเวทีนะครับผม
ตรงไหนฮะ
มองเอวสาวๆบนเวทีไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผม
ให้ขึ้นไปบนเวทีใช่ไหม
บ้างก็เช็ดน้ำลายรอแล้วนะครับผมบ้างก็ตาเยิ้ม
เออ
ผมอยากเห็นสเต็ปวัยรุ่นบ้านเนินสวนบ้านเกิดของผมเองนะฮะ
ว่าไงว่าไง
อยากเห็นสเต็ปหนึ่งรอบนะครับผม
ว่าไงครับ
คำเอ่ยโอวาสาว
เอาเก่งหน่อย
แม่ห้างนางมีดาง ดีดีลีเดอร์สมภาการนั่นอีคือสิ่งที่พี่ต้องการโอเคยถึกเจาะ ถึกเจาะ
หวาน
ถึกเจาะ
โต๊ะหัก
เจาะเคยถึกเจาะ ถึกเจาะ
หรอ
ถึกเจาะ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 
เออ
ลุ้นหมดแล้วเจาะจนหุ่น
เดี๋ยวนะอาจารย์ใจเย็นใจเย็น พี่เขามองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ฮะ
ตรงไหนฮะ
อย่างเช่นพี่ที่ถือกล้องมือถืออยู่ตรงนั้นฮะ
อ้า
ว่าไง
นางรำบอกว่าค่าถ่ายวิดีโอ20
ว
บาทนะคนละ20 บาทครับผม
ให้ไปแล้ว 2,000
คนละ
คนละ20 บาทนะครับ
โอ้
ให้ไปแล้ว 2,000อ่ะ
ผม ถ้าถ่ายนักร้องนี่คนละ 2,000 นะฮะ
เมื่อกี้ให้ไปแล้ว 2,000 อ่ะ
แม่คุณอย่านายเลยอย่านายเลย
อ่า
ไม่มีอะไรให้ดูเลยนักร้อง
อาจารย์ฮะใส่สเต็ปเดิมเลย one two three คำเอ่ยโอวาสาวแม่ห้างนางมีดางดีดีลีเดอร์สมหาการนั่นอีคือสิ่งที่พี่ต้องการก็เคยถูกเจาะถูกเจาะถูกเจาะเจาะเจาะเคยถูกเจาะถูกเจาะถูกเจาะเจาะเจาะโดนไม่มาเลยคนละสามหามมันบอกเพิ่งอย่างนั้นมันบอกหักกันจังว่าพอได้น้องพี่
เฮ้ย ไปหากันแล้ว
เอามาเหรอไปเรียกทำไม
รอบเหมารอบต่อไปนะครับผมคุณสำ